ปัง เอา ไอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห ปั่นจัดเลย ผีโดดได้ว่ะเฮ้ยมึงรู้ป่ะอาชีพใหม่ขาย600เพชรเลยนะคุณดูในอาชีพใหม่ก็จะมีอะไรเนี่ยมันบอกให้ไปล่านู่นนี่นั่นอ๋อ อุ้ยได้ปืนแต่ว่ากระสุนจำกัด12โอ้โห600เพชรทุกคนคิดว่าอาชีพนี้กับไซบอร์กอะตัวไหนจะดีกว่ากันคือ quest แรกมันต้องให้ได้เท้ากระต่าย3อันเว้ยและเราจะวิ่งเร็วขึ้นเฮ้ย อันสุดท้ายวิ่งเร็วขึ้น 15% ไหนเฮ้ยเร็วขึ้นนะเว้ย ไอเอาเรื่องอยู่นะแบบเนี้ยโอ้ยเฮ้ยพวกลัทธิมาฮ่ากูอยู่ข้างบนเด้อโอ้ มาดูกันจะแรงขนาดไหนโอ้ยเกือบร่วงเอาดิมันขึ้นมาไม่ได้ตรงเนี้ยสบายแต่มันสวย headshot <laughs> จะแตกแล้วจะร่วงแล้วว้าวแล้วชุบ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 เรียบร้อยสวกสวกให้สวกให้นี่และอันสุดท้ายของเราเรียบร้อยภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยและแค่ภารกิจเดียวนะเพิ่ม damage 5% และเราก็ต้องหาหนังจิ้งจอกต่อตามนี้เลยนะครับ item ตัดต้นไม้ที่ดีที่สุดอันดับ2คือพี่เพิ่งได้เลยเว้ยโคตรดีใจอ่ะเห็นแต่ใน TikTok ที่เขาได้กันแต่พี่ไม่เคยได้และเล่นวันนี้เล่นกับเพื่อน2คนไงพี่ได้มาแล้วเว้ยสบายอ่ะตัดต้นไม้โอ้ยซิวๆแต่คนเก็บให้เพื่อนเก็บนะผมไม่เก็บนะผมมีหน้าที่ตัดให้นะเนี่ยเพื่อนผมขยันขันแข็งมากถ้าไปเป็นเด็กกระโปรงก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ย <laughs> โอ้จะหนาวจะหนาวแต่เราต้องไปหาเสื้อกันหนาวนะบางคนยังไม่รู้นะวิธีทำเสื้อกันหนาวนะเดี๋ยวพี่จะบอกละกันในคลิปหน้านะครับน้องๆกดติดตามไว้เลยเราเล่นมาถึงวันที่26โดยที่ไม่ใช้เด็กเว้ยแต่ว่าฐานเราดูดิโอ้โห ของที่เราใช้ก็ประตูวาร์ปกระสุนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นน่ะไม่พอบอกพร้อมเบิกให้เสมอแค่นั้นแหละและก็มีที่ทำศัตรู auto นะครับน้องๆมันสามารถทำ auto ได้นะทุกคนดูนี่ไงโอ้ยไม่ทำให้เสียหน้าแล้วก็เราจะไปหาเด็กนะครับเอาละครับจังหวะนี้ไปโลดมาป่าปึ้งโอ้โหนัดเดียวจอดปึ้งโอ้โหนัดเดียวจอดตอนนี้คาร์ดของเราก็คือเวล2แล้วเว้ยทำ damage ขึ้น 15% เห็นไหมเฮ้ย 5% พูดผิดและเพื่อนเราต้องยิง2ดอกนะถึงจะร่วงอ่ะแต่สำหรับพี่ก็ ดอกเดียวเอาวืดโอ้โหหน้าแตกเลยกูปุ๊บป้อง เป็นไงมึงอย่าลาดมึงอย่าลาดกูเห็นเมื่อกี้มาเอาเด็กไปเอาละครับตอนนี้อาณาจักรของเราก็ค่อนข้างจะอู้ฟู่ขนาดเลยนะครับโอ้โหฝีมือแบบ24วันเอ้ย26วันเราก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอเกินไปหรือเปล่าอันเนี้ยเกินไปศัตรู auto เล่น2คนก็เฟี้ยวได้นะครับถึงจะไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะแต่ว่าถ้าเราไม่มีที่ทำศัตรู auto เนี่ยก็ลำบากอยู่นะเชียอะไรชิบหายละกูเพิ่มมามึงอย่าพึ่งนะ รู้ดีโอ้โห เราไม่มีอาวุธป้องกันโป้ง โอ้โห อย่าอยู่ซื่อๆอย่าอยู่ซื่อๆ หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา โป้ง ล่วง โอ้มาเยอะมาเยอะ รอบหน้าเราต้องหากับดักนะครับน้องๆอะไรเนี่ยไอ้พวกสีแดง สีแดงล่วงสีแดงล่วงที่เหลือกระสุน ที่เหลือสมุนไม่ใช่กระสุน มาดิ มาดิ พวกอึ่งยืน ปัง เอา ไอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห ปั่นจัดเลย ผีโดดได้ว่ะมาช่วยเด็กคนที่สองของเราในวันนี้ปึ้ง ปึ้งมึงก็ยิงแม่นๆหน่อยดิวะ เปลืองลูกปืนเปล่าๆเปลืองกระสุนน่ะเอาโหมึงยิงเพื่อนกูโคตรคมเอาโห หาเห่ามาอีกหนึ่งตัว อาชีพใหม่ของพี่น้องๆดูเอา อะไรมึงยิงอะไรเนี่ยยิงเสลียงเจริญ โป๊ก เอาไปเอามากูยิงหมดเลยเดี๋ยวเราช่วยเด็ก2คนทีเดียวเลยเรื่องนี้จะได้จบสักทีอีกคนอยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่ไงนี่ไงเฮ้ยกลางคืนจะมากลับ ได้เหล็กมานิดหน่อยนะครับน้องๆแล้วก็ได้เด็กมา1คนวู้เด็กเรารอดปลอดภัยแล้วจ้า1คนโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ อันสุดท้ายนะครับปึ๊บเราก็ได้ภารกิจมาใหม่เว้ยเนี่ยเวลายิงอ่ะมันจะอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ <laughs> โอเคกระสุนเรามีแค่นี้หรอไปช่วยเด็กไปช่วยเด็กรอบนี้เราเจอหมีหมีเราก็ต้องใช้เหมือนกันว่ะโอ้วิ่งเร็วจังวะ มาดิ ปังห้อย easy เหลือ12ลูก เฮ้ยเวลาเฮ้ยกระสุนไม่เสียนี่ว่ามีโอกาสกระสุนที่ไม่เสียใช่ไหมวะไม่รู้วะ เฮ้ยมาป่ะเร็ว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 ชับเรียบร้อยเฮ้ยขวานแดงเอาไหมเอาไหมเปิดใหม่เปิดใหม่อีก <laughs> นี่แหละกูบอกมึงไม่อย่าเดินมึงอย่าเดินเป็นไงเป็นไงโดนซะเองเป็นไง อุ้ยกลางคืนกำลังจะมาไปก่อนนะแล้วเราก็เจอผีตาแดง เราจะรอดหรือเปล่านะจ๊ะ กูไปก่อนนะเด้อ เราช่วยเด็กมาได้อีก1คนครับก็คือหมาป่าอัลฟาเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะได้รับกระสุนคืนเวลาที่เราจุ้งจ้งไปประมาณนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาหมีโพล่าโอ้โหโคตรเยอะเลยจริงนะภารกิจเราแล้วก็ช่วยเด็กมา4คนครบเรียบร้อยแล้วนะฮะจัดเลื่อยไฟฟ้าที่ผมไม่เคยได้ก็ได้วันนี้คือเล่น2คนก็ ยังได้อะแต่ว่าต้องคุณภาพนิดหน่อยนะเว้ยแล้วก็ที่ผมชอบก็คือเนี่ยดาบ saber โอ้โหเพื่อนผมก็ได้ค้อนที่ทุบมันแรงๆมากๆนะไม่รู้ว่าดาบ saber กับค้อนทุบอะไรจะแรงกว่ากันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับส่วนที่ทำให้เรารอดในวันนี้ก็คือนี่ครับที่ทำศัตรู auto นั่นเองตอนนี้คือลัทธิกำลังจะมาเว้ยนี่มันมาแล้วดูเลยมันจับค้อนมาโอ้โหจะทุบหัวกะโหลกพี่แต่ว่าซิวๆว่ะน้องๆยืนรอเลย Come on baby ปุ๊บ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 อ้าว ยังไม่ถึงทีไรล่วงซะแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โห กล้ามาเหรออันนี้เหรอลัทธิอะจอกเกินโอ้โหเกินอ๋อกับดักเอามาว่ะเอ้ยกับดักเราดีว่ะ เร็วเร็วเร็วตรงนี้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  อย่าเหยียบปุ๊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 บโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ล่วง โอ้โห โห เฮ้ยในที่สุดเราก็มาถึงวันที่99แล้วเว้ย ไอ้กวางแรนเดีย มันเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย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  เฮ้ยมันมีทางเข้าหรอตรงที่ตกปลา มันมีทางเข้าจริงเปล่าคนดูเราต้องไปดูนะครับแบบนี้แต่ว่าต้องไปช่วยเพื่อนก่อนจงฟื้นไอ้หมาเน่า <laughs> ภารกิจตัวนี้ได้เรียบร้อยหนังหมีมาคลาสนี้ปลดล็อกให้แล้วจะได้รับ HP เพิ่มขึ้นเว้ยว้าวเอาเรื่องวันนี้พวกเราจะไปจัดการเอเลี่ยนกันมากับเพื่อน2คนเอง2คนเราลุยเพิ่บโอ้โหยิงมันไม่ถูกเลยมึงนี่เฮ้ยปืนเอเลี่ยน teleport เข้ามามันจะมีเอเลี่ยนเด้อ โอ้โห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  โป้ง ล่วงหนึ่ง ล่วงคือเอาไอ้นี่มาสแกนหน้าชูบนี่ครับโอ้โหผมดู TikTok มาเยอะ มีตัวระวังมาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ใช้ step นี้ใช้ step นี้เอาดู TikTok มาเยอะไม่ต้องห่วงปั้งล่วงจะเอาหน้าไปอย่าเอาหน้าไป อุ้ยมีข้างบนด้วยข้างบนเอาข้างบนก่อนเลือดมึงระวังเด้อเบิ่งเด้อ ข้างบนมีอีกข้างนี้ล่วงสองแต่ว่าปืนอีกอันหนึ่งอ่ะกูขอละกันนะ อย่าเพิ่ง มันมีอีกเด้อเดี๋ยวเปิดกล่องแป๊บนึงพอละ นั่นไงกูว่าแล้วออกก่อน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 ออกมาออกมาออกมา ปังล่วงเฮ้ยยัง โอ้มึงจะล่วงนะน่ะโอ้โหดาบโอ้โห ได้อะไร โอ้ นี่ล่ะคืออะไรอะที่ teleport ออกข้างนอกเอาชิบหายแล้วออกมาตอนมืดกูกลับก่อนแป๊บนึง โอ้โหเกือบเป็นไงคนดูเทคนิคการเอาตัวรอดของเราสองคนยานเอเลี่ยนอันแรกก็ซิวซิวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะจัดการยานเอเลี่ยนอีกโอ้โหสี่อันเลยเหรอเวอร์จัดและใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะอยากจัดไก่เพชรเจอกันที่ร้าน X9 Shop